EP เนี่ยนะ พี่จะบอกให้ว่า เรื่องของพี่ตอนที่อยู่ข้างในเนี่ยครั้งแรกเลยนะ ที่โดนจับ เชื่อไหมว่าใจพี่คิดยังไง ใจพี่คิดว่ายังไงกูก็อยู่ไม่ได้ ยังไงกูก็จะไม่อยู่ นี่ตอนอายุ17นะตอนอายุ17แล้วครั้งแรกอะตอนโดนจับ บอกได้คำเดียวว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เนี่ย นิ้วมือพี่เนี่ย โดนตัด ตอนอายุ18 17 18พอโดนตัดปั๊บ ก็ออกจากโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาลมาครั้งแรก วันแรกเลยที่ตัดออกมาวันแรกปั๊บ นิ้วเนี่ยพอตัดไปแล้วมันก็จะหาย คือหายปวดอะไม่เหมือนกับตอนที่ว่าใส่เหล็ก พอมันหายปวดปั๊บก็เลยกลับบ้าน หมอให้กลับบ้านพอกลับบ้านมาปั๊บ รุ่งขึ้นของอีกคืนหนึ่งพี่ก็ไปที่โรงงาน เพื่อที่จะไปเอาประกันสังคม แต่ด้วยความที่ว่าเรายังใช้ยาเสพติดอยู่ เสพยาอยู่ใช่ไหมแล้วเราไปได้เงินจากประกันสังคมมาจากโรงงานคือตอนที่เราหยุดไป พอหยุดไปปั๊บ เขาก็จะมี ค่าแรงของเราทุกวันให้เราทุกวันอยู่แล้วช่วงระหว่างที่หยุดเพราะเราประสบอุบัติเหตุในโรงงาน นะแต่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเพราะอะไรไหม เพราะความที่ว่าตัวเราเอง ก็ใช้ยา แล้วคนที่ใช้ยาเนี่ยเวลาทำอะไรแล้วอ่ะ มันจะ ทำอยู่จุดๆนั้นจะเน้นจะทำเหมือนกับการรับมีด รับอยู่นั่นแหละมีดเล่มขนาดเนี้ย ทั้งคืน แม่งรับเหลือรีบมีดเล่มขนาดนี้เหลือมีดนิดเดียวรับยันเช้า เนี่ยมันทำอะไรแล้วมันเป็นแบบเนี้ยก็เหมือนกัน พี่ก็เป็นแบบนั้นตอนทำงานและก็โดนตัดนิ้ว เข้าเครื่อง พอโดนตัดนิ้วเสร็จปั๊บออกกลับมา ก็ไปโรงงานก็อย่างที่บอกกันแหละพอไปโรงงานปั๊บพอได้เงินมาปั๊บเรายังไม่ได้กลับเลย ก็ใช้ให้เพื่อน นะเข้าไปติดต่อ ก็คือให้ไปเอาของอ่ะ ให้ไปเอาของเพื่อจะมาเสพ ทั้งๆที่เราเนี่ยเห็นอยู่แล้ว ว่ามันเข้าไปในห้องน้ำนี้ แต่ด้วยความที่ว่า ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว นะ มันก็ยังไม่ออกมาชั่วโมงก็แล้วมันก็ยังไม่ออกมานะก็เลยตัดสินใจเอามือเนี่ยพยุงนิ้วที่ขาดเนี่ย ผูกผ้าพันผ้าอยู่แล้ว และวิ่งเข้าไปข้างในวิ่งเลยก็คือ ก่อนจะวิ่งเนี่ยคือตะโกนถามมันก่อนอยู่แล้ว ว่าทำไมมึงยังไม่ออกมาทีมึงเข้าไปแอบเหรอมึงเข้าไปแอบเล่นเหรอหรือมึงจะบิดกู มันตะโกนสวนมาจากห้องน้ำว่า กูไม่ได้เล่นเพื่อนนะมึงรอเดี๋ยวกูออกไป เนี่ย พอพี่ตัดสินใจ ตะโกนเรียกมันมันบอกมาว่ากูไม่ได้แอบ ไม่ได้บิดไม่ได้โกง ไม่ได้หนีรอกูแป๊บหนึ่งอีก5 นาที10 นาทีเดี๋ยวกูออกมา5 นาทีก็แล้ว10 นาทีก็แล้วมันยังไม่ออกมาไอเราที่เฝ้าเราใจร้อนก็เลยเอามือเดินเข้าไปที่อ่างล้างหน้าถอยหลังเข้าไปห่างจากประตูประมาณ3 เมตร3 เมตร5 เมตร3 เมตร5 เมตรปั๊บ ก็เลยจับท่านี้เลยให้แน่นเลย แล้วก็กระโดดถีบเข้าไปในประตู เชื่อไหม ว่าสิ่งที่พี่เจอคืออะไร ลุ้นนะดิว่าสิ่งที่พี่เจอคืออะไรไปตามต่อในพรุ่งนี้ EP 2นะ